ทุกคนสามารถถือพาสปอร์ตได้2เล่ม อันนี้เป็นเรื่องที่หลายคนยังไม่รู้เนาะว่า เรา ทุกคนสามารถถือพาสปอร์ตได้2เล่มพาสปอร์ตการเดินทางนี่แหละ แต่ว่าต้องมีเงื่อนไขค่ะ คือคุณสามารถไปแจ้งเรื่องนี้ที่กระทรวงต่างประเทศได้เหมือนกัน ก็คือถ้าจะทำ2เล่มเนาะหนึ่งคือทำจดหมายเป็นลายลักษณ์อักษรเลยว่าฉันมีความจำเป็นที่จะต้องถือ2เล่มเหมือนพี่การอย่างเงี้ยเราก็จะเขียนเลยว่าฉันเนี่ยมีเหตุที่จะต้องเดินทางบ่อยบางครั้งทำวีซ่าไม่ทันระหว่างสถานทูตอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงขออนุญาตถือพาสปอร์ต2เล่มเพราะว่าต้องคือเป็นพิธีกรรายการท่องเที่ยวเนอะมันต้องเดินทางบ่อยเหตุผลของคุณจะต้องสมเหตุสมผลพอเช่นเป็น tour leader เป็นไกด์เป็นเจ้าของบริษัทหรือทำงานระหว่างประเทศที่มันจะต้องบินบ่อยเนี่ยพวกนี้สามารถอธิบายได้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของเขาเนาะว่าเหตุผลที่คุณให้นั้นสมเหตุสมผลไหมที่จะถือพาสปอร์ต2เล่มอะไรเงี้ยซึ่งถ้าเขาอนุมัติตอนทำจดหมายเนี่ยสามารถให้คนอื่นไปยื่นได้นะคุณไม่จำเป็นต้องยื่นไปเองเช่นให้เลขาให้เพื่อนให้น้องคนในครอบครัวไปยื่นได้พร้อมกับเอกสารส่วนตัว สำเนา passport สำเนาบัตรประชาชนหนังสือจดทะเบียนทะเบียนบ้านรวมถึงหน้าวีซ่าทุกหน้าที่คุณมีอยู่ในเล่มเดิมก็คือทุกหน้าคุณจะต้องพิมพ์ก๊อปปี้ออกมาแล้วก็ส่งแนบไปด้วยให้เห็นว่าคุณนั้นเดินทางบ่อยจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะให้เขาเห็นซึ่งจะใช้เวลาในการอนุมัติ1อาทิตย์ค่ะก็คือถ้าอนุมัติปุ๊บลำดับถัดไปคุณจะต้องไปแสดงตัวด้วยตัวเองเพื่อที่จะทำ passport เล่ม2ด้วยตัวเองก็ต้องไปทำที่แจ้งวัฒนะเท่านั้นที่กระทรวงต่างประเทศแจ้งวัฒนะด้วยตัวเอง เราก็สามารถถือ2เล่มซึ่งตอนนี้เนี่ยโชคดีค่ะ2เล่มนี้คุณสามารถมีเล่มหนึ่ง5ปีกับอีกเล่มหนึ่ง10ปีได้เพราะฉะนั้นก็ถือกันยาวๆเลยเนาะสำหรับ คนที่เดินทางบ่อยๆอันนี้ต้องบอกว่าเป็นคนที่เดินทางบ่อยจริงๆเนาะก็สามารถทำได้ค่ะ